สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาแกงหน่อไม้เด้อเพื่อนๆ เด้อ พามาแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ แกงหน่อไม้ ยังบ่ทันได้เอาอุปกรณ์ลงปานใดพี่น้อง ให้มันเดือดก่อนจักคราว เอาอันตั้งแต่หน่วยอันหมากฟัก เอ้ย หมากฟักทองอะนะ หมากอึพี่น้อง เอาเพิ่นลงก่อน ให้เพิ่นเปื่อยก่อนหั้นนะ แต่ก็สิได้เอาผักลงตามพี่น้อง ผักอุปกรณ์เพิ่น พวกดอก พวกดอกฟักทอง ดอกหมากอึนี่ล่ะพี่น้องอะ แล้วก็บวบ มื้อนี้บ่มีอีตู่ดี เอาผักขะแยงแทนพี่น้อง ผักขะแยง ผักขะแยง ผักขะแยงบ้านเฮานี่ละ เอามาลงแทน หม้อกำลังเดือดอยู่พี่น้อง หม้อกำลังเดือดอยู่เด้อค่ะเด้อ เอาให้หน่วยเพิ่นมันสุกก่อน เริ่มละละ สิเอาลงละละพี่น้อง เอาลงแล้วเด้อ บัดทีนี้เด้อ เริ่มเอาผักลงแล้ว เอาผักเอาบวบลงใส่ละพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่บวบ แกงหน่อไม้ แกงเปอะหน่อไม้ มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ ทุกคน มากินแกงเปอะหน่อไม้นำกันเด้อค่ะ ใกล้สิเบิดรุ่นละพี่น้อง หน่อไม้ใกล้สิหมดแล้ว มันยังเหลือเป็นบางกอที่พอสิได้กินน่ะนะ จากที่เฮาเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ คนใส่กัน อ้าว เนี่ย หน่วยหมากฟักทอง หมากอึ หมากฟักทอง เพิ่นติดอยู่ แต่ว่าหน่วยหลายหลายพี่น้อง อันหน่วยน้อยๆ มันหั่นนะ แล้วก็จ่งไว้หลาย บางหน่วยก็บ่ติดเนาะ บางหน่วยก็ติด รอไว้ให้เพิ่นเดือดก่อนจักพักหนึ่งพี่น้อง ให้เพิ่นเดือดก่อนจักคราวหนึ่งก็สิเอาอันผักขะแยงลงใส่เนาะพี่น้องเนาะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันแซ่บๆ เลยมื้อนี้ แกงหน่อไม้ มาแกงหน่อไม้สู่อันพี่สู่น้องกินพี่น้อง บางครั้งรูปก็ภาพที่ถ่ายก็บ่ค่อยชัดปานใดพี่น้อง เพราะว่าอายกับข้าวมันขึ้น เฮาบ่ได้มีอันนั้นเนาะ ตัดต่อก็บ่ได้ตัดต่อค่ะ <laughs> ใช้การถ่ายทำเอาเองอะนะพี่น้อง มันจั่งค่อยอันนั้นนะ กำลังเดือดอยู่ กำลังเดือดอยู่ มาอยู่มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ จักคราวหนึ่งก็สิเอาลง มันเบิ่งดูอายเพิ่นขึ้น พุ้น อายฮวนๆ เลย ตาแซ่บ ตาแซ่บ คือสินัวแล้วล่ะพี่น้อง เครื่องปรุงเครื่องหยังก็ใส่หมดแล้ว ปลาแดกปลาร้าก็ใส่ โอ้ แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว เดือดพกๆ เลย มาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ